แนวทางของเลียมโรซีเนียร์เนี่ย ก็จะสอดคล้องกับของมาเรสกา
อืม
มากกว่า หรือสไตล์ฟุตบอลของสตราสบูร์ก
อืม
ก็เหมือนกับสไตล์ฟุตบอลของเชลซี
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่ามีการคุยกันหรือเปล่านะ ในแง่มุมของ sport director ซึ่งมันเป็นเจ้าของเดียวกันนี่ใช่ไหมอาจจะคุยแนวทางกันไว้แต่ว่าเผอิญว่าตัวของโรซิเนียเนี่ยทำงานแบบนี้
อืม
แล้วมันมีตัวเลขต่างๆเนี่ยมันสอดคล้องกับเชลซีของมาเรสกาเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่ามันน่าจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลง
อะไรมาก
อะไรมาก
อืม เขาก็มองในแง่ เอ่อ ถ้าตาม ตามที่ทางฝรั่งเศสเขามองว่าทำไมถึงต้องเป็นคนนี้แต่แรกเนี่ย เพราะว่ามีความสามารถในการพัฒนาปั้นเด็ก
อืม
นะ เพราะคุณต้องอย่าลืมว่าทีมแบบพวกในฝรั่งเศสอ่ะมันอยู่ได้ด้วยศูนย์ฝึกเยาวชน
อืมอืม
เด็กที่โตขึ้นมา
ใช่ ขายมาขายไป
ยกเว้นเป เอส เช นะ
อืม
เออ เขาอยู่แบบนั้น
อืม
แล้วก็อายุ
อายุน้อย
อ่า เขาก็ต้องการกุนซือรุ่นใหม่
อืม
สบโอกาสเป็นอังกฤษอีก
อ่า
นะ ในทางสำหรับเจ้าตัวก็แน่นอนมันลงตัว
อืม
ได้กลับบ้าน
อืม
ออกมาพักใหญ่แล้วนะมีลูกตอนแถลง
ใช่
แถลงหลังจากเดินทางมาคุยกับบอร์ดบริหารของเชลซี แล้วกลับไปเพื่อสวัสดีปีใหม่กับทางสตราสบูร์ก
อืม
หรือจริงๆคือบอกลาแหละ
อ่า
อืม เขาก็จะพูดเรื่องพวกนี้ด้วย ว่าเหมือนเขาต้องสละชี-เอ่อ ชีวิตส่วนตัวมา
อืม
ตอนนี้เป็นโอกาสให้เขาได้กลับบ้าน
ที่จะกลับแล้ว
อ่า พ่อดีใจ ลูกเมียดีใจ อะไรเงี้ย
คือเหมือนกับเขาก็บอกว่าก่อนหน้าที่จะบินมาสัมภาษณ์ใช่ไหม <coughs> แล้วกลับไปลา มันก็มีข่าวออกมาแล้วว่าข่าวที่ฝรั่งเศสที่หมวยบอกอ่ะ ข่าวในฝรั่งเศสมันรุนแรงกว่า
อืม
เรื่องของเรียมอ่ะ ว่าจะมาเชลซีอ่ะ
อืม
รุนแรงนี่คือแบบว่า
หนักเล่นคือแน่นอนอืม
คนนี้แหละคนนี้แหละ คนนี้แหละ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะ เขาก็เหมือนเขาก็บอกว่าก็คุยกับนักเตะ ว่านักเตะก็บอกว่าอย่าไปเลยเจ้านาย อยู่กับเราเถอะก็อยากจะให้อยู่อ่ะ คืองานมันดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่สุดท้ายเขาก็เหมือนที่หมวยบอกอ่ะก็โอเคอ่ะโอกาสมาเชลซี ใครจะปฏิเสธล่ะ
ใช่
อืม
มัน มันปฏิเสธยากเหมือนที่เขาบอกอ่ะ
อืม
มันเป็นข้อเสนอและโอกาสที่ปฏิเสธไม่ได้
อืม
นะ